ทุกคนครับแล้วก็ขอแนะนำร้านเติมเกมที่น่ารักที่สุดของผมนะครับกับ OverTopup ถ้าหากว่าคุณเล่น Zenless Zone Zero แล้วอยากจะเติมพาสเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับถูกกว่าเติมเองครับอย่าลืมครับ OverTopup เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Zenless Zone Zero เนื่องจากว่าเพิ่งจะมีไลฟ์สดของทีมงานไปนะครับเกี่ยวกับ patch 1.1 ครับวันนี้ก็เลยจะต้องมาทำคลิปให้นะว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะทุกคนโดยข้อมูลที่ผมเอามาพูดนั้นจะไม่มีการพูดเรื่อง leak อะไรเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับจากตัวของ Official เท่านั้นเลยนะครับ เอาแบบเข้าประเด็นก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเอาเรื่องตู้ก่อนเลยผมว่าเรื่องนี้พูดง่ายสุดนะครับเรื่องตู้ก่อนเลยนี่ตัวแรกที่จะมาทางทีมงานก็ได้ทำการโชว์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับย้ำว่าทีมงานเป็นคนโพสต์เองนะครับเขียนเลยว่ากิจกรรมปรับความถี่ช่วงที่1มาแล้วนะครับเอเจนต์ตัวใหม่เดี๋ยวปิดอันหลังไปก่อนหรือน้อง Qingyi นะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าก็เม้นบอกกันได้แต่ไม่เป็นที่ผิดหวังอะไรเพราะว่ามันหลุดมาตั้งนานแล้วว่าจะมาใช่ไหมครับโดยน้องเนี่ยถ้าวิเคราะห์เร็วๆเนี่ยเหมือนน้องจะเป็นดรอยนะหรือจะเป็นหุ่นยนต์เพราะว่าเราจะเห็นในเนื้อเรื่องน้องเนี่ยที่หยิบเอาอีเทอร์กินเข้าไปนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ไม่น่าจะใช่มนุษย์แท้นะครับแล้วตัวละครน้องเป็นอย่างไรนี่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมตัวละครน้องเนี่ยเป็นธาตุ stun นะครับ เป็นธาตุ stun แล้วก็เป็นธาตุไฟฟ้า เป็นตัว stun ธาตุไฟฟ้าซึ่งก็เล่นกับใครได้บ้างใช่ไหมคือปกติแล้วสายฟ้าเนี่ยจะเป็น Anomaly หรือว่าเป็นพวก Grace เป็นพวกเล่นในส่วนของสถานะผิดปกติแต่ stun เนี่ยยังไม่มี NB อ่ะ NB ก็เป็นตัวแบบ rank A เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะอัปเกรดตัว stun เนี่ยน้องก็มาให้เล่นแล้วนะซึ่งถามว่าน้องจะเล่นกับใครได้บ้างก็เล่นได้ทั้งกับ zhuyuan แล้วก็เล่นได้ทั้งกับทีมสายฟ้าไม่ว่าจะเล่นกับแอนตอนไม่ว่าจะเล่นกับ Grace ก็ตามหรือว่าจะเล่นกับผสมต่างๆเล่นกับ ลีน่าก็ได้ผสมกันได้หมดแต่ว่าผมว่าน้องเล่นกับเอาไป stun ให้ zhuyuan น่าจะเก่งใช้ได้เลยนะครับโดยน้องเนี่ยจะมา rate up พร้อมกับบิลลี่แล้วก็โคลินนะครับบิลลี่แล้วก็โคลินกับบิลลี่เนี่ยจะมาให้เปิดเพิ่มแน่นอนว่าการมาของตัวละคร rate up ไม่ได้มาอย่างเดียวก็ต้องมี rate up ในส่วนของ W Engine หรืออาวุธประจำตัวด้วยก็จะมี Housekeeper แล้วก็ Starlight Engine Rapica นะครับรวมถึงอาวุธของน้องเนี่ยจะมาเป็นหยกนะครับ ซึ่งจะชื่อว่า Ice Jade Teapot นะครับเหมือนแบบ TVC ของน้องอ่ะที่เป็นน้องกำลังจิบชาจิบขนมอ่ะก็จะเป็นเหยือกชานะครับซึ่งเป็นเหยือกหยกนะ เป็นเหยือกชาเป็นอาวุธของน้องเป็นประเภท stun อยู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูความสามารถกันอีกทีไปดูกันต่อนะครับว่าละตู้อีกอันหนึ่งเป็นตู้อะไรนะ เอาล่ะตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็เป็นตัวจาก Official ทีมงานโพสต์นั่นเองเหมือนกันนะครับกับกิจกรรมปรับความถี่ช่วงที่2นะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเจนครับโอ้โหเจนเนี่ยนะผมต้องขอพูดก่อนว่าผมเพิ่งทำคลิป tier list ไปทุกคนดูผมใช่ไหมคลิปนั้นคนดูเยอะอยู่ก็ผมอวยไปเปอร์เวอร์เวอร์เลยแล้วน้องเจนมาแบบนี้คือแบบเฮ้ยไปเปอร์เป็นกายภาพแล้วเป็นธาตุผิดปกติครับแล้วผมปั้นไปเปอร์สุดมากผมบอกก่อนเลยเจนมาเป็นธาตุผิดปกติไปเปอร์ก็คงจะต้องโดนทดแทนแล้วล่ะแต่ว่าถ้าใครจะไม่เปิดน้องเนี่ยผมย้ำก่อนว่าผมว่าไปเปอร์ถ้าตั้งแต่C4 ขึ้นไปมันเก่งมากนะมันเก่งมากเพราะฉะนั้นเจนต้องเก่งกว่านี้อีกอ่ะเดี๋ยวผมรอเล่นเลยเดี๋ยวรอดูว่าเจนจะสุดขนาดไหนนะครับมาแทนไปเปอร์ได้เนี่ยทีมงานคงรู้แหละว่าคนน่ะชอบไปเปอร์มากเพราะฉะนั้นเจนจะต้องถ้า C1 C2 เนี่ยผมว่าต้องมีทีเด็ดแต่ผมไม่อ่าน spoil อะไรมาผมก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเอาเป็นว่าเจนเนี่ยจะมาเป็นธาตุผิดปกติแล้วก็เป็นกายภาพนะครับแน่นอนตัวใหม่จะอยู่ในตู้นี้ด้วยในช่วงที่2ก็คือเซตนั้นเป็นตัวละคร rank A เป็นฝั่งตำรวจอีกแล้วนะครับฝั่งตำรวจก็เป็นท่าเป็น tanker นะเป็นตัวโร่ซึ่งไม่ค่อยจะมีนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าความสามารถจะจ้าบแค่ไหนนะครับสำหรับเซตกับน้องแอนบี้มาให้เล่นอีกเหมือนกันแต่ผมว่าคนน่าจะอยากได้เซตมาเก็บมากกว่านะครับหลักๆคือเจนเนี่ยโอ้โหดีไซน์ตัวละครแน่นหนึบหนับมากจะเปิดก็ไม่ได้สนใจเหตุผลเก่งหรือเปล่าจะเปิดก็คือเหตุผลที่เจนแน่นหนึบหนับนี่แหละแน่นยังไงไปดูเอาเองนะครับเรามาดูกันต่อในส่วนของ W Engine หรืออาวุธประจำตัวนะครับของทางฝั่ง Peacekeeper Specialized ก็เป็นของทางฝั่งของเซตนะครับแล้วก็เดมาร่าเป็นนามสกุลของ NB เนาะแล้วก็เป็นเดมาร่า Battery Mark 2นะครับก็เป็นของ rank A แต่อาวุธชื่อว่า Sharpen Stinger เนี่ยเป็นอาวุธ rank S ธาตุผิดปกติของทางเจนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเฮ้ยจะเจ๋งแค่ไหนความสามารถสวยนะเป็น W Engine ที่สวยนะเจนก็สีเป็นโทน turquoise นะครับสีน้ำทะเลโหเจนนี่แน่นหนึบหนับจริงๆผมนี่โคตรอยากได้ด้วยเหตุผลเดียวเลยครับทีนี้ผมพาทุกคนดูไปแล้วว่านี่คือ Official แล้วว่ามาต่อกันแน่นอนนะครับแล้วคำถามคือพี่แล้วคราวนี้ไอรายละเอียดมันมีแค่นี้เหรอไม่ใช่ครับเรามาดูทีละภาพกันว่ารายละเอียดนั้นมีอะไรบ้างเริ่มแรกนะครับเป็นวารสารรีดูนะครับผมก็จะมาดูให้ฟังนะครับเป็นทางฝั่งของน้อง Qingyi นะครับช่วยด้วยอ่าน Qingyi นะครับความสามารถของน้องก็คือใช้เดรสเพื่อช่วยเหลือเพื่อร่วมทีมและเติมช่องว่างรุนแรงอันนี้มันก็เป็นตัว stun อยู่แล้วนะครับทุกคนก็คงจะ รู้อยู่แล้วเนาะไม่ได้มีซีเรียสอะไร แต่ว่าเขามีเขียนประวัติเล็กน้อยเขาบอกว่ารุ่นพี่นะครับย้ำนะว่านี่คือรุ่นพี่นะครับน้องตัวน้อยคนนี้เนี่ยคือรุ่นเขาใช้คำว่ารุ่นพี่ Qingyi เนี่ยผู้สั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานก็ผมว่าแล้วก็เธอเป็นดอยแน่ๆล่ะไม่เพียงแต่ภูมิปัญญาชีวิตหลากหลายเท่านั้นมีทักษะต่อสู้ที่ชำนาญเช่นกันนั่นแหละและมีป้าย fragile ด้วยก็คือแบบระวังแตกนะแสดงว่าน้องเนี่ยไม่พ้นรอยอย่างแน่นอนนะครับแล้วพอข้างในเนี่ยก็จะมีรูปโปรโมทมาเพิ่มอีกด้วยนะเป็นรูปเจนอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่อีก2ตัวอยู่ด้านล่างประกอบกับ zhuyuan นะครับนี่ 1.1 เปิดตัวมาแต่ไอ้ด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉากพิเศษมันค่อนข้างที่จะน่าจะตอนเป็น คำว่าสายลับ R&B เนี่ยผมว่าคือน่าจะเป็นตอนปลอมตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยมีเนื้อเรื่องเห็นไหมมีเนื้อเรื่องใหม่สงสัยต้องเล่นเนื้อเรื่องแบบอย่า skip เด็ดขาดเลยนะท่านผู้ชมครับถามว่าทำไมถึงห้าม skip ก็ดูสิครับโอ้โหมันเวอร์ไปหรือเปล่าโอ้โห คือปลอมตัวแต่แบบพระเจ้า <laughs> มันเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยเอาโอ้โห เจนมันเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ก็ดีนะครับดูดิก็ดีครับก็ดีและนี่คือรูปที่2ข่าวครับก็จะมีอีกนะไม่ได้หมดแค่นี้ครับเขาจะบอกประกาศรัวๆเลยแหละว่าโปรไฟล์3ตัวนี้คือมาแล้วแน่นอนก็จะมี Qingyi แล้วก็เจนแล้วก็เซตนะครับ3อันใหม่ W Engine ผมอ่านให้ฟังหมดแล้วแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นครับมีแบมบูใหม่ด้วยนะ Bamboo Officer นะครับก็คือเดาไม่ยากหรอกเป็นแบมบูตำรวจคือเอาไปเล่นกับทีมตำรวจน่าจะเก่งอยู่แล้วนะครับก็มีการตกแต่งกล่องแบมบูของเล่นที่มีพวงเขาเรียกว่ากุญแจมือมีการแต่งตัวเป็นตำรวจแบมบูด้วยนะครับก็สวยงามนะเกมนี้นี่แบมบูนี่เอาไปขายตุ๊กตาได้ยันลูกบวชนะครับแล้วก็ยังไม่หมดครับมีประกาศในเรื่องของกิจกรรมด้วยนะครับโปรแกรมใหม่นะพอเห็นคำว่า Encrypted Master Tape คูณ10เนี่ยแปลว่าแจกสุ่มฟรี10 โลไงดีจะตายนะครับทุกคนแล้วก็อืดงืดนะครับตกลงมาจากฟากฟ้าก็แจกบูปองอีกเอาไปสุ่มบูบังบูใหม่เนี่ยอีก10 โลนะครับและสุดท้ายการเก็บเกี่ยวในอเวจีครับปราบปรามอิเทเรียลพึ่งพาใส่กัน codename <laughs> เอาเป็นว่าบอสตัวนี้เราเคยสู้แล้วแต่มันมีฉากใหม่มานะครับผมขอโทษสำหรับการอ่านคำแปลกๆผมกลัวอ่านผิดดีกว่าบอกว่าไม่รู้ให้คนดูสอนยังจะดีกว่าอ่านผิดนะครับอ่ะแล้วมันยังมีอีกนะยังมีกิจกรรมอีกนะกับบริการหลังการขายมืออาชีพอยากเป็นร้านค้าที่ประสบความสำเร็จอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับร้านวิดีโอเรานั่นแหละนะครับน่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำเพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านวิดีโอนะครับแล้วก็1วันของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอันเนี้ยน่าจะเป็นกิจกรรมของ Qingyi นะครับที่จะมาให้ทำนะครับนี่เห็นไหมเป็นรูปเจ้าหน้าที่ความมั่นคงคือหน้าที่น้องนะครับแต่เขาเรียกว่าให้เรียกว่าพี่นะฝึกซ้อมกลยุทธ์ต่อสู้เสมือนจริงอันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นว่ากันไปแล้วก็มีข่าวเรื่องว่าเดี๋ยวจะมีทีวีลดลงด้วยคราวนี้กิจกรรมฉากที่1มุมกล้องที่1แสงไฟพร้อมนักแสดงเตรียมพร้อม action ก็เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง คือพยายามเพิ่มกิจกรรมใหม่ๆมาเยอะเลยนะ ทุกคนก็ไม่ต้องเหงากันไปนะครับ 1.1 นี่ทีมงานจัดเต็มนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ Shiyu Defense ปฏิบัติการพิเศษ ก็คือเดี๋ยวจะมีด่านใหม่มาแล้วนะ Shiyu Defense บางคนเล่นจนคล่องมือแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มเบื่อๆแล้ว ทีมงานก็เลยไม่รอช้านะครับ จัด Shiyu Defense node ใหม่มาด้วย เดี๋ยวต้องรอดูว่าตึงแค่ไหนนะครับ Obsidian คู่หูกลยุทธ์โอ้โหภาพสวยดีจริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอันนี้มาด้วย แล้วก็คาเมเลียนะ Golden Week อันนี้คือเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าทองคำของคาเมเลียคืออะไรนะครับ ก็ยังไม่หมดนะทุกคน แล้วทีนี้สุดท้ายเนี่ย ถ้าหากว่า จะเอาเป็นเว็บเนี่ย ผมก็ได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ อันนี้เนี่ยคือเป็นตัวอย่างในส่วนของการโจมตีของน้อง Qingyi ดู อันนี้คือเปิดเสียงได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ ทางทีมงานปิดไว้ แต่ว่าใจเย็นสงบไม่ตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลงแม้ในช่วงวิกฤต อันนี้คือการปล่อยการโจมตีเกิดการหลบหลีกสมบูรณ์และจะเพิ่มซ้อนตัวคูณ stun ใบ้คร่าวๆแหละว่า skill อะไร เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมเปิดอ่ะเดี๋ยวผมมารีวิวหน้าตู้อีกทีว่า skill มันอะไรยังไง ก็เป็น skill การฟาดพรองของน้องนะครับ น้อง Qingyi นะครับ นี่ เวลาหลบแล้วควงกระบองอย่างจ้าบนะครับ นี่ก็เดี๋ยวมีตัวอย่างกันมาให้ดูเรื่อยๆ ถามว่าพี่แล้วพี่ไปดูตัวอย่างได้ที่ไหนครับ ก็ไม่ต้องดูที่ไหนกดไปที่ Zenless Zone Zero เนี่ย แล้วก็มาดูนะครับ มันก็มีบอกหมดแล้วนะ แล้วก็รวมถึงไอกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ
Lions, a militant group that believes in brutality and is known for its involvement in violent crimes.
เห็นไหม อันนี้คือเป็น ตัวอย่างคร่าวๆ โอ้โห แต่ขอดู ท่าหน่อยแล้วกัน
One of the new faces we should keep a close eye on
ภาพ สวยจริงๆ
is Jane.
เ ปิดตัวเจนมานี่กะกินซีนของน้อง
See him as a father figure.
Qingyi มากๆดูแล้วควงมามีด มาครับ
Oh, really? We'll see about that.
ดูดิ ก็แย่งซีนกันไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วดูซูมมาแบบนี้ความแน่นของเขา โอ้โห อย่าง assassin แต่แบบจะเป็น anomaly เป็นแบบธาตุผิดปกติไม่น่าเชื่อเนาะ เหมือนแบบตัว damage เลย
No, you're the prey.
ใช้มีดคู่มีดสั้นด้วย กางเกงนี่มันรัดดีจริงๆ มาแล้วครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่อวย น้อง
Now would be an ideal chance for a surprise attack.
นี่พรอง แยกได้ติดได้ ท่ามันสวยจริงๆ นี่ครับแยกกับพลองออกมาแล้ว ถ้าติดจะเป็นพลองยาวครับ มาครับเซตขอบ้างครับ เปลี่ยนประกอบโล่ได้ เป็นโล่แต่สามารถประกอบเป็นแบบอาวุธติด
I won't let you down.
อาวุธหนัก มือหนักได้ครับ
Hold on. Where's that?
นี่แล้วเดี๋ยวเราได้เห็นเนื้อเรื่องเหล่านี้แน่นอนครับ เนี่ยตั้งเป็นโล่ครับ แล้วเล่นกับ zhuyuan ด้วย
I don't believe in resorting to
ทีมตำรวจครบทีมครับพี่น้อง นี่ Under Clover ครับ B R and B และนี่ครับ Special Episode ครับ จะได้เห็นการปลอมตัวของเหล่าสาวๆนะครับ ไปให้เสพกันนะ รวมถึงจะมีเนื้อเรื่องใหม่ของ agent นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นน้อง Qingyi ก่อนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราได้รู้แล้วว่าน้องเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรเป็นมายังไงนะครับ New Partner มาแล้วนะครับ 3 ตัวรวมถึง W Engine ใหม่ 3 อันขยับได้เป็นยังไงก็ดูบนหน้าจอกันเอา รวมถึง Bamboo ใหม่ นี่ดูดูดู Bamboo จะเข้าไปโจมตีระยะประชิดใส่ monster ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมแล้วก็อันนี้พวกเป็นกิจกรรมต่างๆ แจกตั๋วสุ่ม limited ถึง 10 อันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันบางคนอาจจะดวงดีก็ได้นะครับ ไม่ลืมที่จะแจก Bamboo เช่นกันนะ เนื่องจากว่าเขามี Bamboo ใหม่มาใช่ไหมครับ ก็ต้องแจกกันหน่อย แล้วก็นี่ครับ Inferno Reap gameplay จากการสู้แต่นี่มันเป็นบอสที่คุ้นเคยอยู่แล้วอ่ะนะ แต่อาจจะมีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มก็ว่ากันไปนะครับ ประเด็นคือ Jane เนี่ย Jane มันเป็นไม่ใช่ damage ครับ และนี่ครับ gameplay คาเมเลียครับ Golden Week ก็เป็นทีวีนะ แต่ว่าจะให้วิ่งหลบสีแดงนะครับ ดูว่าหลบได้ยิ่งหลบก็ยิ่งได้รางวัลเยอะนะ อันนี้ให้ทุกคนได้ไปเล่นกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน Scene one shot one นะครับ มี gameplay ใหม่เป็นเกี่ยวกับการถ่ายรูปครับ ชอบกันหรือเปล่า บางคนชอบผมชอบน้องเบลมาก นี่แล้วก็มี Customer Service First Class ให้ตีให้ติด Perfect นะครับ คล้ายๆกับเกมเล่นพวก Audition เกมเพลงอะไรอย่างเงี้ย Daily Life ก็จะมีการเอาตัวละครตำรวจ NPC มาใหม่ด้วยนะครับ ให้ gameplay เนี่ยไปเล่นในเมืองเพิ่มแบบนี้ มีสกอร์มีให้คุยทำ quest Daily กับ Bamboo ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับคือทั้งหมดทั้งมวลของการอัปเดตในส่วนของ patch 1.1 ชอบไม่ชอบเม้นคุยกันฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วติดตามกันต่อครับว่าจะมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็จะมีเวลามีกิจกรรมแจกแชร์แลกแชร์อีกเต็มในเพจนะครับ ยังไงก็ไปดูได้ด้วยนะครับ มี standee แจกด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะติดตามกันขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าครับ
We'll rush there at once.
I'm on site. Commencing rescue.